ทุกคน ออมว่ามีคนตามออมมานะ ออมเจอแล้ว เจอแล้วนะ แต่ออมจะแกล้งมองไม่เห็นมัน เจอมันนะ มันน่าจะเป็นโจรป่า
วุ่นวายชิบหาย อยู่ไหนวะ
สวัสดีค่ะกับสวัสดีพี่พี เอฟ ซี คุณลุงคุณป้าที่น่ารักกันทุกๆคนทุกๆท่านนะคะ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องเดินทางสไตล์ออมแอมและช่องเดินป่าหน้าเป๊ะนะคะทุกคนสองช่องนี้เป็นช่องของออมเองนะคะสำหรับแม่แม่ เอฟ ซี คนไหนที่รับชมอยู่ ก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดกระดิ่งไว้ด้วยนะคะเพื่อที่จะไม่พลาดคลิปที่ อ่า หลากหลากหลายคลิปนั่นเองนะคะทุกคนสามารถเลือกชมเลือกดูกันได้เลย โอเควันนี้นะคะทุกคน ออมเนี่ยจะเข้าไปในป่าเพื่อจะไป <coughs> จะไปอ่า อุ้ย ไปดูต้นไม้ต้นไม้ที่เคยให้หวยออมนะคะ ต้นไม้สองสี่ห้าสองห้าสี่ สองอะไรนะสามสองห้านั่นนะ ออมจะเดินไปนะคะไม่รู้ว่า ออมจำต้นไม่ได้แล้วออมไปนั่งไว้ไปนั่งที่ไหนนะคะจำไม่ได้นะคะทุกคนเพราะว่าวันนั้นลื่นล้มพอลื่นล้มตรงบ่อนั้นปุ๊บออมก็เดินมาอีกนิดนึงเพื่อที่จะมานั่งพัก ก็เลยได้เจอกับต้นไม้โอเคเดี๋ยววันเนี้ยจะไปดูซิว่าตัวเลขอะยังอยู่ที่เดิมไหมแสดงว่าถ้าตัวเลขอยู่ที่เดิมแสดงว่ามีคนมาเขียนไว้แน่ๆแต่ถ้าหายไปก็อาจจะเป็นโชคของพวกเราแล้วแหละที่เราถูกหวยรอบที่แล้วแต่รอบนี้ไปนะคะออมก็จะไม่ลืมสิ่งที่จะเอาไปนะคะก็คือเป็นผลไม้นะคะทุกคน นำไปถวายต้นไม้นั่นเองโอเคไประหว่างทางไม่รู้ว่าจะเจอกับเหตุการณ์อะไรบ้างก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์คลิปออมด้วยแล้วก็เป็นกำลังใจให้ออมอวยพรให้ออมเดินป่าอย่างปลอดภัยนะคะทุกคน ไปเดี๋ยวเราเริ่มออกเดินทางกันเดี๋ยวจะเป็นการเสียเวลานะคะทุกคน นี่แหละค่ะทุกคนออมเดินมาเรื่อยๆอย่างนี้เลยโอ้ยลื่นๆเห็นไหมยังไม่ถึงไหนก็ลื่นซะแล้ว เนี่ยเดินตามลำธารออมเนี่ยเดินเลาะลำธารไปแล้วออมก็ไปลื่นล้มอยู่ข้างหน้าเนี่ยไม่แน่ใจว่า เป็นต้นไหนเหมือนกันนะ ดอกไม้สวยมาก สีม่วง อุ้ย ก็ ลื่นไปหลายทีแล้วนะเพราะว่าฝนเพิ่งตกไปเมื่อเช้านะรู้สึก เดี๋ยวจะให้ พี เอฟ ซี มองเห็นป่ากว้างๆกันเลย โอ้โอ้โอ้ยโอ้ยหัวโขก หัวโขกหัวโขก ไปเดี๋ยวเราจะไปขอโชคกับต้นไม้สักหน่อยไปขอบคุณเอาผลไม้ไปขอบคุณสิ่งศักดิ์สิทธิ์สักหน่อย ที่ให้พวกเราถูกหวยกันเนาะ เดินทางไปพร้อมๆกัน เดินไปด้วยจิตใจที่สะอาดและบริสุทธิ์นะคะ จิตใจที่ไม่คิดปองร้ายกับผู้อื่นนะคะเราก็จะได้โชคกลับมานะคะทุกคน ให้ทุกคนตั้งจิตอธิษฐานทางจิตใจให้สะอาดสะอ้านเนาะ คิดในแง่บวกเข้าไว้ แง่ลบคิดอย่างเดียวว่า จะเจออะไรไหมน้อเนาะ ก็กลัวว่าจะเป็นอย่างนั้น เดี๋ยวเรา เดินไปเรื่อยๆเลยนะคะทุกคน เถาวัลย์นี่แหละ จำเถาวัลย์ต้นนี้ได้ละ จำได้ว่าเดินมาเจอเถาวัลย์เยอะๆ ออมไม่แน่ใจว่ามันต้นไหนนะออมลืมจริงๆทุกคนต้องขออภัยมากๆเพราะว่าวันนั้นเรามันมันเกิดความแบบ ผิดพลาดเนาะมันเกิดความบังเอิญที่ออมไปลื่นล้มนะแล้วทีเนี้ยออมก็ดัน ไปนั่งพักใต้ต้นไม้นะ แต่จำจุดไม่ได้เพราะว่าเป็นลื่นล้มครั้งนั้นก็ คือในหัวตอนนั้นอะคิดแค่ว่าปวดขามากๆปวดเข่าอะหาที่นั่งก่อน ไม่ได้คิดเลยว่ามันอยู่ตรงไหนกันแน่เลยนะเห็นว่ามันเป็นต้นไม้ใหญ่ร่มเงาดีนะทุกคนก็เลยไปจุดตะ จุดไฟจุดที่นั่งนะ เดินนี่ต้องระวังปลวกมากๆนะทุกคนปลวกค่อนข้างเยอะ เผลอไปเหยียบไปอะไรไม่ได้นะ เหมือนพวกมีพวกคนเดินไปเดินมาอยู่แล้วเนี่ย มีเศษซาก ขวด ขนม ต่างๆมากมาย พอสมควรนะ ป่าก็อุดมสมบูรณ์นะอาจจะรกนิดหน่อย ต้อง ออมต้องไป จุดที่มีลำธารนะคะทุกคนเดี๋ยว ขอเดินไปเรื่อยๆก่อนจำได้อยู่แต่ว่า แต่จะจำจุดต้นไม้ไม่ได้ ไปจุดที่ลื่นล้มก่อนตรงลำธารนะ ปลวกใหญ่มาก อันนี้เขาเรียกว่าปลวกไหมทุกคน แต่เหมือนมีเนี่ยเกาะด้วยอะ พวกหญ้าเนาะ หญ้าชื้นๆ ก็ เอฟ ซี คอมเมนต์เข้ามาเยอะมากว่าทำไมไม่ชวนแฝดเล็กมาด้วย ไม่ชวนพี่ชายมาด้วย ไม่ชวนพี่แฝดมาด้วย ต้องบอกไว้ก่อนว่าพี่แฝดเขามีหน้าที่ของเขาเนาะทุกคน เขาก็ดูแลไร่เนาะ ไหนจะครอบครัวพี่เขาอีกเนาะ แล้วก็ เขาเนี่ยจะไม่ได้ไปเดินป่าด้วยกันนะคะ สามพี่น้องเนี่ยเขาไม่ได้เดินป่าด้วยกัน เขาจะกระจายกันไปบางทีก็ ส่วนน้องกิจก็จะไปช่องของเขาเนาะเขาก็จะไปของเขาคนเดียว สามคนนะเขาจะไม่ได้เดินด้วยกัน เหมือนถ้าวันเนี้ยพี่แฝดเล็กเข้าป่า เสียงอะไรวะ ก็ เหมือน วันเนี้ยสมมุติว่าพี่แฝดเล็กเข้าป่า ก็พรุ่งนี้ พี่แฝดใหญ่จะเข้าอะไรเงี้ยเขาจะสลับกันเหลือคนใดคนหนึ่งไว้ดูแลที่ไร่นะคะ ไปไร่นะสลับกันนี้ผมได้พูดคุยกับพี่เขาเยอะอยู่นะก็ คุยเป็นการส่วนตัวก็เยอะอยู่แต่ว่า เราก็นับถือกันเป็นพี่น้องเป็น คนรู้จักกันนะคะทุกคนไม่ได้มี เจตนาอื่นนะคะ อืมถือว่าสามารถ เลื่อนความสัมพันธ์ได้ไหมสามารถเลื่อนได้นะคะแต่ว่าก็ อยากให้ทุกคนเข้าใจว่ายังไม่ถึงเวลานะทุกคนแบบ รอแบบพูดคุยกันไปก่อน เนาะ แล้วแต่ ว่า จะเอายังไงต่อไป แต่ละแต่ทุกวันนี้เราก็มีความสุขดีได้พูดคุยกัน ก็มีความสุขดีนะคะทุกคน เป็นสถานะไหนแค่มีความสัมพันธ์ ดีๆต่อกันก็ดีก็พอแล้ว ดอกไม้น่ารักมากทุกคน ชอบมากๆเลย มีหลายต้นด้วยนะนี่ นี่ นู่น เดี๋ยวออมจะขออนุญาตนั่งตรงนี้แหละนั่งชมดอกไม้ก่อนแป๊บนึงนะ รู้สึกมึนๆหัวเลยตอนนี้ หลงป่าแล้วเหรอยังไม่เจอลำธารเลย ก็ระหว่างทางอาจจะพูดเยอะก็ต้องขออภัยด้วยเพราะว่า เราเดินป่าแล้วทุกคนมันไม่มีอะไร เราจะอยู่เงียบๆก็ วังเวงนะ เราจะวังเวงเอา <coughs> ตอนนี้เหมือนได้ยินเสียงอะไรก๊อกแก๊กก๊อกแก๊ก รอบๆตัวตลอดเวลานะ ไม่รู้ว่าคิดไปเองหรือเปล่านะทุกคน ไม่รู้ว่าคิดไปเองหรือเปล่านะว่ามีได้ยินเสียงรอบๆก็ ทางที่ดีก็ต้องมองซ้ายมองขวานะคะทุกคน ก็ มาป่าเนี่ย ตั้งใจเนาะความตั้งใจอันสูงส่ง ตั้งใจมาหาสิ่งศักดิ์สิทธิ์ที่เราได้หวยอะทุกคนต้นไม้เขาให้โชคให้ลาภเราเนาะก็อยาก ก็อยากจะไป ขอบคุณนะทุกคน อยากไปขอบคุณเอาผลไม้ไปถวายนั่นเอง ออมไม่เรียกออมออมอาจจะใช้คำศัพท์ไม่ค่อยเป็นไม่ค่อยเก่งสักเท่าไหร่นะคะในการพูดการจาการสื่อสาร ที่แบบถูกต้อง สำหรับแบบ การนำอะไรไปถวายอะไรอย่างเงี้ยค่ะ แล้วเพราะว่าอ๋อมเนี่ยไม่ไม่เขาเรียกว่าอะไรอ๋อมไม่ค่อยมีความรู้ทางด้านนี้ ทุกคนตอนนี้ได้ยินเสียงชัดมากอ๋อมรู้สึกเหมือนมีคนตามออกมานะ ไม่รู้ว่าคิดไปเองหรือเปล่า เดี๋ยวอ๋อมจะขอกระซิบพูดกับพี่พี่ เอฟ ซี ก็แล้วกัน เดี๋ยวต้อง รีบออกจากตรงนี้ก่อนด่วนๆนะคะทุกคน ไป เดี๋ยวหา รีบไปก่อนดีกว่า ไม่แน่ใจว่าเป็นเสียงของอะไรนะคะพี่ ทุกคน ออมว่ามีคนตามออกมานะ ออมเจอแล้ว เจอแล้วนะ แต่ออมจะแกล้งมองไม่เห็นมัน ออมจะแกล้งมองไม่เห็นมัน ออมรู้ว่ามันตาม ทุกคน เจอมันนะ มันน่าจะเป็นโจรป่า ทุกคน เดี๋ยว ออมเอาอาวุธเข้ามาเตรียมพร้อมก่อน วิ่งให้เร็วที่สุด ต้องแอบมันก่อน แอบมันก่อนนะ โอ้ย เฮ้ย ออมแอบตรงหลุมนะพี่พี่มันมีหลุมอยู่ มันเดินตามออกมาแน่ๆ
ไหวจังวะ
มันมาแล้ว มันมาแล้ว
วุ่นวายชิบหาย หากูเจอไอ้สัตว์มึงทำหีมันนี่ หน้าตาก็สวย ขาวด้วย กูจะหามึงให้เจอ ตายน้อย ไปไหนแล้ววะ อยู่ไหนวะ
มันไปแล้ว มันมองไม่เห็นออมนะทุกคน
กันวะ
เดี๋ยวรอให้มันไปก่อน ให้มันชัวร์ก่อนนะ มันขึ้นไปข้างบนแล้วนะ มันขึ้นไปข้างบนแล้วพี่พี่ ไปก่อน ขอปิดกล้องแป๊บนึงนะ ทุกคนตอนนี้วิ่งลงมาแล้วนะ วิ่งลงมาจากเขาดีนะยังมีเส้นทางนะคะออมเดินทะลุมาเส้นทางพอดี ออมต้องขออภัย เอฟ ซี ก่อนนะคะว่า ออมเดินไปไม่ถึงจุดนั้นจริงๆวันนี้ เดี๋ยวน่าจะต้องเป็นวันอื่นนะคะเพราะว่า เมื่อกี้มีบุคคลปริศนาเดินตามออมมา เหมือนมันจ้องอยู่ออมไม่รู้ว่ามันเดินตามมาตั้งแต่จุดไหนแล้วตั้งแต่ออมเนี่ยสังเกตได้ว่าได้ยินเสียงเหมือนมีคนเดินเหยียบกิ่งไม้หักหลายครั้ง สามถึงสี่ ครั้งได้นะคะทำให้ออมเนี่ยต้อง ออมก็เลยแกล้งทำเป็นไม่รู้ไม่เห็น สรุปแล้ว มันมาโผล่หลังกล้องออม ออมแกล้งหันหลังแต่มันไม่รู้ว่าออมมองเห็นมันอยู่ข้างหลังกล้องนะคะทุกคน ออมพอออมเห็นเนี่ยออมก็เลย รีบเดินเลยเลยรีบเดิน แล้วก็ไปหลบในหลุม แห่งหนึ่งนะคะมันมีหลุมตรงนั้นข้างหลัง ตรงที่ออมเดินไปแล้วออมก็ แอบ ลงไปนอนในหลุม พอมันเดินมานะคะมันก็เลยไม่เห็นมันจะเป็นหลุมชันๆแบบนี้ทุกคน หลุมชันๆข้างในข้างในจะมีหลุมมันเดินตามเส้นทางขึ้นไป ออมได้ถ่ายมันไว้แล้วแหละไม่รู้ว่ามีพี่ เอฟ ซี เห็นหรือเปล่านะคะก็ยังไง <coughs> ออมขอตัวเดินทางกลับบ้านก่อนดีกว่าเพราะว่า จะเป็นอันตรายนะคะ เพราะที่ออมไม่ไม่ได้เข้าไปทักมันหรือว่าไปคุยกับมันหรือว่า เรียกมัน ว่ามันมาทำอะไร เดินตามมาทำไมเนี่ยเพราะว่า มันมีอาวุธนะคะมันถือมีด มันถือมีดออกมาด้วยนะคะทุกคนออมก็เลยไม่กล้าคุยกับมันนั่นเอง มันจะเป็นอันตรายกับเรานะคะ เดี๋ยวยังไงออมฝาก เอฟ ซี กดไลค์กดแชร์คลิปนี้ด้วย เดี๋ยวออมจะต้องระมัดระวังตัวให้มากกว่านี้ ก็ ฝากกดไลค์กดแชร์กดกระดิ่งไว้นะคะ เพื่อ support ออมก็ไม่กดข้ามโฆษณานะคะทุกคนไปเดี๋ยวไว้เจอกันคลิปหน้าค่ะขอบคุณค่ะ ทุกคนตอนนี้ออมออกมาอยู่จุดที่ปลอดภัยแล้วนะก็ถึงทางลงเขาและจอดมอเตอร์ไซค์ไว้ละก็โชคดีที่ตัวเองยัง สังเกตการทันนะคะต้อง ต้องมีไหวพริบมากๆเลยแต่ยังดีนะที่ออมได้ยินนะถ้าออมไม่ได้ยินถ้าแบบทำเป็นหูหนวกตาบอดก็คงแย่มากๆนะคะ โอเคทุกคน เดี๋ยว อันนี้เปิดพูดอีกนิดนึงนะคะทุกคนต้องขออภัยมากๆจริงๆก็ปิดคลิปไปแล้วนะคะ ก็ปลอดภัยนะคะหายห่วงได้ค่ะก็อยากมาอัปเดตให้แม่ๆ เอฟ ซี ที่เป็นห่วงเนาะได้รับรับทราบว่าออมลงมาจากเขาและปลอดภัยเป็นที่เรียบร้อยเดี๋ยวกำลัง เตรียมตัวเดินทางกลับบ้านนะคะทุกคนไป